มึงบ้าหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยโดนจับโดนจับ ป้อมยันยันป้อมไปเด้ยันป้อมไปดิโอ้โหเรียบร้อยแตกครับผมแตกยันป้อมผมเนี่ยแตก ในตอนนี้ผมมี ผมมีเงินในเกมสามหมื่นสามไม่รู้จะซื้อตัวอะไรดีโอเค ตึ๊ดตึ๊ด โอเค เอ้ยหยุดเดินไม่ได้นี่หว่า เอาเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวโดนดึงนั่นไง กลับก่อนดีกว่าครับผม เฮ้ยได้ first blood เอาเรื่องนะเนี่ย ขนาดผมเดินมั่วๆให้เพื่อนเรานี่เอาจัด เฮ้ย ลืมไปไอ้นี่มัน แกรก ผู้ช่ำชอง เราจะไปประมาทไม่ได้ เฮ้ย มาดิครับมาเลย มาเลยไอ้เน็ต วิ่งนะครับวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ อุ้ยรัดไม่ทัน สวย ไม่ปล่อยครับ ต่อให้มีป้อมก็หยุดเราไม่อยู่ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยวิ่ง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 
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อุ้ย เงือบเหมือนกันแหละ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ มาแล้วเพื่อน <laughs> มันล้านหนึ่งตัว มันล้านหนึ่งตัว ไม่ได้มันล้านดิผมมาช่วยนะครับ ผมเป็นซุปเปอร์แมนที่มีน้ำใจ ช่วยเพื่อนเสมอ นะครับผม อุ้ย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  ถอยก่อนละ ถอยก่อนละ โอ้ my god กด combo อะไรของกูวะเนี่ย เดอะไฟถอยมา โอ้โห ว่ากูช่วยดันแล้วนะว่าเตอร์ไฟมันโดนดึงกับเมื่อกี้ แต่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 อุ้ย เสียวอย่างเดียวเสียวโดนอ่าอเลเตอร์จับนะขยุ้มหัว โดนขยุ้มหัวนี่มันจะ ไม่ดีนะเจ๊ เฮ้ยเล่นบอล มาแล้วจ้า แม่ ไอ้ไม่ช่วยแล้วจ้า ไม่ช่วยหรือมาลัดเอ้ยเลนกลางครับผม โอ้โหไม่ต้องช่วยเลย
มึงบ้าหรือเปล่า
โห skill ว่าวไปหน่อย กลับดีกว่า พอละห้าวพอละ
บ้า
สวยเพื่อน
อุบากอุบาก
โอเค โดดออกมาได้ทัน โอ้ยโอ้ยโดนจับโดนจับ โอ้โห โดนจับ
เหี้ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไงอย่าห้าว พี่รอ skill cooldown อยู่นะจ๊ะ ต้องปล่อยป้อมกลางนะครับ มันต้องปล่อยป้อมกลางไป เพราะถ้าผมเข้าไปเนี่ย ผมจะโดนจับเว้ย ผมจะโดนคุณตำรวจจับ มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว ไม่ไม่ตาย โอ้โหไม่ตาย แม่งไม่ตายว่ะ คือช็อตมีช็อตหนึ่งที่ผม skill พลาดด้วยแหละได้อยู่เพื่อน เออไม่ตายไม่เป็นไรแต่เลือดมันน้อย โอเค ทีมเราโหดว่ะ ผมว่าไม่ต้องเล่นดีมาก ผมไม่ต้องเล่นเก่งมากก็ได้นะนี่ เกมนี้มันเล่นเป็นทีม ทีมเวิร์กเราดีครับชนะแน่นอนโอเคครับผมชนะไปในตานี้ ถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับ skill ไม่โดนครับถอยก่อนนะครับ skill ไม่แม่นเลยว่ะผมนี่ เอาได้ ห้าวครับผมห้าวครับ ผมนึกว่าไม่มีป้อมครับ ผมนึกว่ามีป้อมนะเมื่อกี้ คือโอ้โหกะแบบไล่เต็มที่เลยเมื่อกี้นึกว่าไม่มีป้อมเฮ้ย เอาดิ สวย สวยไอตัวหลังนี่ไอตัวหลังนี่ ไอตัวหลังนี่มัน โอ้ยเพื่อนช่วยด้วยแม่งไม่ตายว่ะฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยอย่าเอออย่าปล่อยมันรอด ฆ่าหน่อยเพื่อนสวย โอเคครับผม โอเคสกอร์ตอนนี้นำอยู่สิบต่อแปด ได้ป้อมไปสามเสียไปหนึ่งโอเคครับผม ยังดีอยู่ ถือว่าโอเคผมได้ได้คิวไปสองตัว เพื่อนโดนตรงกลางเพื่อนโดนตรงกลางโมเลนโดนนั่นไงเฮ้ย เพื่อน ไหวป่ะบนน่ะ มันกำลังตามตูดลงไปแล้วนะ เรียบร้อยแตกหมด เฮ้ยไม่โดน
ต้องมีสติดิ
โอ้โหพลาด พลาด คือผมอาจจะ skill หนึ่งเป่าน้ำแข็งใส่มันแต่ กดปุ๊บแม่งพุ่งเฉย เกือบแล้วเพื่อนเกือบตายเพราะกู ขอโทษเพื่อน เพื่อนโอ้โหแบบเสียวสันหลังวาบเลยเมื่อกี้โดนฟาดไป โอ้ย skill ผิดฝั่งเว้ยฝั่งนี้แม่งตายว่ะ อ้าวโดนว่ะผม skill โดนแม่งด้วยจะลักหลบ ซุปเปอร์แมนตอนนี้มาว่ะห้า kill แล้วว่ะ ไม่โดนครับ มาช้าไปนิดนึง เฮ้ยเลือดแค่นั้นอาจจะตายได้เลยนะเนี่ย ลอนรอดมารอดมา เพื่อน โอ้โหไม่เอาต่อ เกือบแล้วนะเกือบได้แล้วนะเมื่อกี้ มาช่วยแล้วเพื่อน
นักเลงเหรอ
สวยโอ้โหไม่ได้คิวอ่ะ ไม่ได้คิวอ่ะโอ้โหผมนึกว่า ผมปาดปรืดพูด ฟุย พ่นปรืดไปเมื่อกี้น่าจะได้คิวนะ ไม่ได้ว่ะ ไม่โดนไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลยครับจังหวะนี้ตัดออกครับตัดออกตัดออก เอ้าเชี่ยนี่มันด่าว่ะ เฮ้ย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  โอเครอดมันได้ ป้อมแตก กูถอยก่อนละ
มึงบ้าหรือเปล่า
กูถอยก่อนละเพื่อน โหผม skill ไม่โดนเลยเมื่อกี้เอาง่ายๆลุกลี้ลุกลน นี่ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วตัดออกครับผมจังหวะนี้ช็อตนี้ตัดออก ตัดออกตัดออกตัดออก ว่าไม่ตายเว้ยเฮ้ย ถอยก่อนแล้วถอยก่อนแล้วครับ ผมถอยก่อนแล้วครับ ผมถอยก่อนแล้วครับ โมเลนมาช่วยแล้ว โอเคเพื่อนโอเคโอเคไปก่อนละ โอเค โอเค ฆ่ามันได้ โอเคเล่นกลาง เล่นกลางบวกกัน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหถอยครับ มันช่วยแล้วเพื่อน มันช่วยแล้วเพื่อน
ไอ้บ้า
โอ้โห skill ไม่โดนเพื่อน โอ้โห skill ไม่โดนถ้า skill โดนผมก็ช่วยมันได้แล้ว งงปะล่ะเอองงปะล่ะงงเหมือนกันแหละ งงกับตัวเองเหมือนกันแหละ งงกับตัวเองเหมือนกันแหละ อุ้ยเอาในป้อมเอาในป้อมโอ้โหแข็งไม่โดนเลยถ้ามึงแข็งโดนนี่มึงก็ได้มันแล้วเนี่ย เดี๋ยวมึงได้งงเอ้ยเอาวาวไวโอเลตของขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวได้งงเอาดิเดี๋ยวได้งงครับ โอ้เดี๋ยวได้งงกูงงเลยครับกูงงเลยครับ กูงงเลยครับ เอ้ากูเกิดครับ กูเกิดครับผม เอออย่าปากดีอย่าปากดีครับอย่าปากดีครับผม จะแพ้อยู่แล้วอย่าปากดี คุณคิดว่าผมจะชนะทีมผมได้เหรอ อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร อะไรไปไหนแล้วสนิทไปไหน ไปไหน พอหนึ่ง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 ก็นอกเกมเนี่ยครับมาหนึ่งหนึ่งอะไรในนี้ มาหนึ่งหนึ่งอะไรในนี้ครับ มาหนึ่งหนึ่งอะไรในนี้ มาหนึ่งหนึ่งอะไรในนี้ครับหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งนอกเกมครับ ไวโอเลตครับ โอ้ไม่ตายโอ้โหนิดเดียวเลยนิดเดียวเลยไวโอเลต มีโอกาสแพ้เหมือนกันนะเนี่ยด่ากันไปด่ากันมา ดูเดือดมากครับผมเกมไม่ไม่ใช่เกมนะพิมพ์กันดูเดือดมาก คริสี่พันโอ้ยเข้มโหดจังวะ เฮีย โหดจัดจัด เนี่ยโดนด่าไก่แล้วเนี่ย มาหนึ่งหนึ่งออกมาเอ้ยมึงไปหนึ่งหนึ่งแบบตาอื่นนี่ตาเนี้ยไอสัตว์กูต้องลุมมึง ห้าห้าเว้ยตาเนี้ย เฮ้ยเออดิเอาดิ เอาดิไอสัตว์ เอาดิเอาดิเอาเปล่าเอาดิเพื่อพวกกูมาแล้วเอาดิ อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูอย่ามายุ่งกับเพื่อนกู อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู อย่ามายุ่งกับเพื่อนกูครับ กลัวอะไรอ่ะบ้าเปล่าเขาเล่นเป็นทีมมันหนึ่งหนึ่งอะไร เขาเล่นเป็นทีมครับ ไบโอกูหมัดเดียวจะตายโอ้โหมันหมัดหนักจริงเว้ยตัวนี้ ตัวนี้มันหมัดหนัก ปากก็หนักด้วย ปาก ปากดีทั้งสองทีมเลยผมเนี่ยเกมนี้ โอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลย แตกไปหนึ่ง เอาให้ได้ดิเฮ้ยอย่าตาย โอเค
Okay.
โอเคโอเคสวยๆมามากูดันกันเคลียร์คลิปให้รีบมารีบมา รีบมาเพื่อนเพื่อนกูจะพยายาม skill ก่อกวนมันให้มากที่สุด กูจะไม่ skill เบ้า มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยมันหมดแล้วมันหมดแล้วไวโออ่ะมันเกิดไม่ได้แล้ว ไอ้ปากดีไอ้ปากดีหายไปดิปากดี ไอ้ตัวนี้มันปากดี ต่อยป้อม ต่อยป้อมต่อยป้อมสวยป้อมแตกครับ โอ้ยไม่โดนครับไม่โดนแต่เพื่อนฆ่าได้ครับผม skill ไม่โดนแต่เพื่อนฆ่าได้เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยดันป้อมยันป้อมยันยันป้อมไปเด้ยันป้อมไปดิโอ้โหเรียบร้อยแตกครับผมแตกยันป้อมผมเนี่ยแตกแตกยันป้อมโอเคชนะ ต้องงี้ อ๋อไปเคลียร์กันนอกเกมนะจ๊ะ ไปเคลียร์นอกเกมพวกมึงอ่ะ มันหนึ่งหนึ่งอะไรกันในนี้ ไอ้บ้า จะมาหนึ่งหนึ่งอะไรกัน ออกมาหนึ่งหนึ่งกับกูด้วยนะโอ้โห เออเคลียร์นอกเกมนะจ๊ะ